อังเล่นอะไรดี
อืมอะไรก็ได้เหรอเล่นอะไรก็ได้
โอ้อะไรก็ได้อีกแล้ว
เฮ้ยปูกินโปเต้เหรอเออเนี่ยของกินด้วยได้ไหมอะของโปรดเราเลยอะ
เฮ้ยนี่ไงอังเนี่ยฉันเลือกมาให้อ่ะ
เลเหรอ
เห็นไหมพิมพ์ฉันบอกแล้วว่าอังอะเขาเป็นคนอะไรก็ได้
Happy birthday to you เย้นะปูจ๋า
เพื่อนๆเรามาแล้ว
ฮัลโหลพวกอยู่มาถึงแล้วเหรอเออขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย ฮะอ๋ออยู่ชั้นสี่อยู่ชั้นสี่ขึ้นมาเลย โอเคบ๊ายบาย
สวัสดี
มากันแต่เช้าเลยนะเพื่อนๆนี่กินอะไรกันมายังอ่ะ
กินแล้วกินแล้ว
เออพิมพ์ว่าแต่วันนี้กลางวันกินอะไร
น่ะไหนบอกว่ากินมาแล้วไงปู
ก็ฉันกินมาแล้วแต่ว่าฉันกินมาแค่นิดเดียวเอง
เออโอเคโอเคฉันคุยกับแม่ไว้ว่าจะสั่งส้มตำมากินน่ะ
โอ้ยฉันไม่อยากกินนะ
นี่ทำไมเรื่องเยอะกันขนาดนี้อะอยากกินอะไรก็พูดมาสิ
ฉันอยากกินพิซซ่า
ฉันอยากกิน เค เอฟ ซี
ก็อยากกินซูชิอ่ะ
อ๋ออยากกินอะไรไม่เหมือนกันเลยให้มันเหมือนกันสิเนี่ยจะสั่งอะไรอ่ะอ่ะอ่ะเลือกมาสักอันนึงอยากกินอะไร
เอออะไรก็ได้อ่ะ
น่ะน่ะเห็นไหมช่วยทำตัวให้อะไรก็ได้แบบอังบ้างได้ไหมดูสิอังอ่ะไม่เรื่องเยอะแบบพวกเธออ่ะงั้นก็เป็นว่าสั่งส้มตำประกันนะเพราะว่าอังบอกอะไรก็ได้
โอ้ยอังทำไมไม่ยอมเลือกอ่ะอดกินซูชิเลยอ่ะ
เออใช่ใช่ไอ้ก็อดกิน เค เอฟ ซี อ่ะ
ผิดอะไรอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนๆไม่ต้องไปว่าอังเลยหัดเป็นคนง่ายๆแบบอังมากพวกนายอ่ะเรื่องเยอะมากเลยกินอะไรแต่ละอย่างไม่เหมือนกันสักอย่างเลย
รู้แล้วรู้แล้วนะ
ไม่ต้องเลยเรื่องเยอะมากเลยเนี่ยโอ้ยสรุปสั่งส้มตำ
เพื่อนๆหาอะไรเล่นๆกันดีกว่า
จะเล่นอะไร
จะเล่นอะไรอ่ะ
อังเล่นอะไรดี
อะไรก็ได้เหรอเล่นอะไรก็ได้
โอ้อะไรก็ได้อีกแล้วอ่ะงั้นเขาเสนอ
อะไร
เล่นสลัดกันไหม
เออได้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 ไปปาร์ตี้แจกเลย
โอเค
เอาให้ดีนะ
ขอให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ดูได้ยังอ่ะ
อ่ะเขาลงนี่
ติ
เล่นช้าๆเล่นช้าๆ
อายุ
ไอ้นี่คือ double เหรอ
ไม่ใช่ double
โอเค
อย่าอย่าอย่า
อย่า
โอ้โห
ว่าแต่แหกอยู่เล่นเป็นไหมเนี่ย
นี่น้อยสุดแล้วเหรอ
ใช่น้อยสุดของไอแล้ว
กากมากเห็นแล้ว
ค่อยๆเล่นไป
ไม่เล่นแล้วเนี่ย
ไอขนาดนี้เลย เนี่ยไอ้สาให้หัวใจเลยนะ
ลง double ต่ำๆเพียง
เอ้ย double
ไอไอมีใบเดียวไอลง double ไม่ได้แล้ว
เออเออต่ำต่ำ
พี่มีใบเดียว
โอ้ยค่ะ
ศึกชิงรองซัก
ลง
ลงก็ได้เขา
กับ
ลองสลัด
ลงจบ
โอเค
อืม
ตีจากรอบต่อไปเลยมามามา
ได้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 
เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเราขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะเราปวดฉี่อ่ะ
อ๋อได้
เออได้ได้เดี๋ยวเขาแจกการ์ดรอ
โอ
ขอบคุณ
ครับ
เคโอเค
ขอบคุณเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
ดูได้ยังอ่ะ
ยังโอ้
เสร็จยังอ่ะ
ยังเพิ่งแจกใจเย็นดิ
เขาเริ่มให้ใครนะเมื่อกี้
เฮ้ยเพื่อนๆอยากกินขนมมาเออพิมพ์บ้านยูมีขนมไหมอ่ะ
ไอ้หมดแล้วงั้นเดี๋ยวสั่งเซเว่นให้ละกัน
เฮ้ยสั่งเซเว่นหรองั้นเดี๋ยวเขาเอาด้วย
เฮ้ยเขาด้วยเขาด้วย
มาสั่งเลยจะอะไรจะอะไรจ๊ะ
เขาเอาโบทในถุงสีแดง
ได้เอาอะไรเอาอะไร
เอาเขาเลย
เขาเอาเออเจเล่
อืมไอไอสีฟ้านั่นด้วย
โอเคโอเค งั้นเดี๋ยวเขาไปถามอังก่อนนะว่าอังจะกินอะไรอ่ะจะได้สั่งเผื่อ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกอังเข้าห้องน้ำอยู
ไม่ต้องไม่ต้อง อื่
อ๋อ
เอออังอ่ะ
ม
เออ
อืม
เป็นคนอะไรก็ได้อยู่แล้วอ่ะจะ
อืม
เออใช่ใช่
เนี่ยฉันสั่งให้ก็ได้
จริงเหรอเธอจะเลือกให้เห
เออ
เออฉันเลือกให้ก็ได้
รออ่าโอเคโอเค อันไหน
อังอ่ะกินอะไรก็ได้
อืมอันนี้ซื้อเลยซื้อเลยอืม
โอเค เดี๋ยวสั่งเลย
โอเค
อ่ะรอแป๊บนึงเดี๋ยวของก็มาแล้ว
โอเค
A few moments later.
เพื่อนๆก็หิวแล้วอ่ะ
โอ้ยพิมพ์ลงไปเอาแล้วเดี๋ยวก็มา
ทุกคนเรากลับมาแล้วเราเล่นต่อกันดีกว่าเออ
อืม
อ่ะอ้าวเราเราพิมพ์อ่ะหายไปไหนอ่ะ
อ๋อพิมพ์เบลขนมข้างล่างอ่ะเดี๋ยวมา
ฮะขนม ขนมเหรอ
เพื่อนๆขนมมาแล้วนี่
เอ
หยิบของตัวเองไปเลยหยิบของตัวเองไปเลยอ่ะเชิญเชิญเชิญ
เฮ้
มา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 
เชิญ
เอ้ยอย่าเพิ่งแย่งกันใจเย็น
เอออย่าแย่งกันอย่าแย่ง
เฮ้ยนี่ของเขาเฮ้ยนี่ของเขานี่ของเขาเฮ้ยนี่ของเขา
อันนี้ของเขานะ นี่อันนี้ของเขา นี่อันนี้ของเขา
เฮ้ยนี่ของเขา
พิมพ์กินแล้วนะ
เออกินด้วยเออเขาแก่แล้วเขาแก่
กินเลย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 
ของบอกเขาเลย
เฮ้ยปูกินโปเต้เหรอเออเนี่ยขอกินด้วยได้ไหมอะของโปรดเราเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงอังเนี่ยฉันเลือกมาให้อ่ะอืม
เออ เล่เหรอ
อังกินเลยกินเลยเดี๋ยวฉันขอกินด้วยนะ
เห็นไหมพิมพ์ฉันบอกแล้วว่าอังอ่ะเขาเป็นคนอะไรก็ได้
อ๋อโอเคค่ะแม่เดี๋ยวหนูลงไปนะคะ อืมทุกคนแล้วเดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านก่อนนะพอดีมีธุระไปต่อ
อืม
อ่า
อ่ะ
โอเคไม่เป็นไรเฮ้ยแต่อย่าลืมนะว่าพรุ่งนี้เรามีนัดถ่ายคลิปกันอ่ะ
อ่าเจอกันนะ
ได้ได้ได้โอเคบ๊าย
พรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายบ๊ายบาย
เฮ้ยปูพรุ่งนี้วันเกิดเธอใช่ปะ
หืม เออจริงด้วย
เอองั้นไหนๆก็มาถ่ายคลิปบ้านฉันแล้วงั้นก็จัดงานวันเกิดเธอที่บ้านฉันเลยดีไหม
เออดีดีดี
เออดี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 งั้นเราจัดธีมกันไหมอ่ะ
เออดีดีงั้นเดี๋ยวใส่เสื้อสีเหมือนกันไหม
เออ เออนั่นดินั่นดิเอาสีขาวไหมมันดูเป็นมงคลดีถ้าสีดำในวันเกิดมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เออได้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  เออ เออ
งั้น
เอาสี
ได้ได้ได้
สีขาวเนาะเออเออ
ขาวแล้วกัน โอเคโอเคพรุ่งนี้เจอกันเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเขาโทรบอกอังก่อนละกัน
สีขาวสีขาว
อืม
เออเออโทรโทรเลยโทรเลย
หึ
ตัดสายเหรอ
อืมเหมือนอังไม่รับอ่ะ
เอ้า เอองั้น
นี่ลองโทรมาอีก เอออังไม่รับอ่ะทำไงดี
งั้น ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเขาไล่บอกอังเองก็ได้
อ๋อโอเคโอเคไลน์ทิ้งไว้
โอเคโอเค
อืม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 
Tomorrow.
เฮ้ยเพื่อนๆมาอย่างเนี้ย
หวัดดี
เฮ้ยสวัสดี
อ่า
Happy birthday to you Happy birthday to อยู่ไอ้เย้ โอ้สุขสันต์วันเกิดอ่ะ
เออใช่
ฉันมีของขวัญมาให้เพื่อนรักเธออย่างเธอด้วยนะ
เฮ้ยจริงเหรอพิมพ์เธอมีของขวัญให้ฉันด้วยเหรอ
แถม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 มีสิจ้าตึงตึงเฮ้ยลิปสติกผู้หญิงสาวๆแบบเธอต้องอยากได้ลิปสติกอยู่แล้ว
โอ้ ฉันก็มีให้ด้วยนะ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยแกได้แค่ใจ เฮ้ยปาร์ตี้น้องนายอ่ะมีปะ
โอ้ยแน่นอนว่ามีอยู่แล้ว
โอ้ยน่ารักกันที่สุด
เอ้ย Happy birthday
Happy birthday to you เย้นะปูจ๋า
เพื่อนๆเรามาแล้ว
เฮ้ย
เอ้าทำไมเพื่อนๆใส่สีขาวกันอ่ะ
เอ้าก็วันนี้วันเกิดปูพวกเราก็เลยนัดใส่สีขาวกันมาหมดไง ว่าแต่ทำไมเธอถึงไม่ได้ใส่เสื้อสีขาวมาอัง
ก็เราไม่รู้อ่ะ
ปูไหนเธอบอกเธอจะไลน์บอกอังไง
ฉันขอโทษนะคือฉันลืมอ่ะเมื่อวานอ่ะ
เอาปูก็เธอบอกว่าจะไลน์ไปไง
โอ้ยก็เขาลืมอ่ะเมื่อวานพอดียุ่งๆอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมอังคือเธอเป็นคนอะไรก็ได้นี่เนาะแค่ใส่เสื้อสีไม่เหมือนพวกเราก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
อืมอืมนี่เฮ้ยมันเป็นรอยพระอาทิตย์ตรงนี้ด้วย
นี่ฉันเอามาแขวนกระเป๋าแล้วนะนี่ฉันเอาแขวนอันนี้ด้วยนี่นี่นี่
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย แขวนกระเป๋าเป้เลยน่ารักแน่
นี่
ปูเธอชอบของขวัญฉันไหมอะ Care Bear อะ
ชอบมากเลยเนี่ยสีเหลืองเนี่ยฉันชอบมากเลยเข้ากับกระเป๋าเลย
อื มแล้วเธอชอบลิปสติกฉันไหม
ชอบมากเลยเนี่ยโหสีนี้ฉันยังไม่มีเลยนะ
อืม
โหต้องขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะเนี่ยโหเนี่ยขนาดวันเกิดฉันเนี่ยพวกเธอก็ยังไม่ลืมแถมไม่มีของขวัญมาให้ฉันอีกเนี่ยโหขอบคุณพวกเธอมากๆเลยนะ
ปูเธอเป็นเพื่อนรักพวกเราเลยนะพวกเราอ่ะจะไม่มีวันลืมวันเกิดเธอแน่นอน
เออใช่
เข้าตังทำไมเพื่อนๆน่ะไม่สนใจเราเลยอ่ะถึงแม้เราจะเป็นคนอะไรก็ได้อ่ะแต่เราก็มีความรู้สึกอ่ะแบบ ไม่มีใครสนใจความรู้สึกเราด้วยซ้ำอ่ะ
อ้าว อัง ทำไมมาเล่นกับข้าวตังตรงนี้ทำไมไม่เล่นกับเพื่อนๆตรงนู้นล่ะลูก
เออ
อะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เอาดีกว่าหนูเล่นกับข้าวตังนี่แหละ
อ้าวทำไมล่ะนี่ก็วันนี้มีงานปาร์ตี้วันเกิดปูจ๋าไม่ใช่หรอ
เออมีด้วยเหรอคะหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เอ้า
ไม่มีใครบอกหนูเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
เออเนี่ยเรื่องชุดก็ด้วยเพื่อนหนูอ่ะใส่เพื่อนทุกคนอ่ะใส่สีขาวหมดเลยมีหนูคนเดียวใส่สีแดงเหมือนว่าปูจ๋าอะเขาลืมไลน์มาบอกหนูแล้วแบบก็ไม่มีใครสนใจหนูเลย
โอ้จริงด้วย อุ๊ยอย่าไปพูดอย่างนั้นไม่ไม่ไม่ใช่ไม่มีใครสนใจหรอกป้าก็ต้องเข้าใจผิดอะไรแน่เลยไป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 เดี๋ยวไปเคลียร์กันดีกว่าไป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 โอ้ยไม่ต้องเสียใจ
นี่เป็นไงที่เธอให้ฉันนะโหสีสวยมากเลยเนาะ
อืม สีสวยมากเออ ฉันเป็นอะไรฉันตั้งใจเลือกสุดๆเลยเนี่ยเธอเลือกค่อนข้างมา
นี่เด็กๆเด็กๆอ่างนั่ง นี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าทำอะไรกันอยู่เนี่ย
คุยเรื่องลิฟต์ไหมคะ
ไม่ใช่พวกเร เราอะละเลยความรู้สึกของเพื่อนใครไปหรือเปล่า
ฮะ
ใครอ่ะ
ละเลยความรู้สึก
ฮะ
นี่ดูสิ ทุกคนเสื้อขาวแล้วอังเสื้อส้มอยู่คนเดียวอะ
อ๋อ
นี่แม่อังเขาเล่าให้แม่ฟังหมดแล้วนะทำไมถึงพวกเราถึงได้ละเลยเพื่อนน่ะทำไมถึงแบบว่าไม่ให้ความสนใจหรือความสำคัญเพื่อนเลยอะฮะไหนน้องพิมพ์บอกแม่สิ
ก็เราคิดว่าอังเป็นคนง่ายๆอะไรก็ได้นี่ค่ะอังอะไม่เคยแบบคิดอะไรเลยแค่ใส่เสื้อมาผิดสีอะไม่มีอังไม่คิดเลยหรอกมั้งคะ
นี่แม่จะบอกให้นะว่าถึงแม้เขาอ่ะจะเป็นคนที่อะไรก็ได้เอ่อเพื่อนจะเอาอะไรเขาก็ตามใจหมดไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้สึกเราก็ต้องใส่ใจความรู้สึกเนี่ยเขาเสียใจมันเหมือนคนละพวกกันนะลูกเข้าใจไหมถ้าหนูยังนับเขาเป็นเพื่อนเป็นพวกเดียวกันหนูก็ต้องเอาความรู้สึกเขาใส่ใจเขาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันถึงแม้เขาจะง่ายๆเราก็ต้องถามเขาด้วยเข้าใจไหม อังเขาเสียใจใช่ไหมตอนนี้อังคิดว่าพวกพวกหนูทุกคนน่ะไม่สนใจเขาไม่รักเขาไม่อยากให้เขาอยู่ในกลุ่มแล้วเข้าใจไหม
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแม่ เราไม่ได้คิดอย่างนั้น
ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นพวกเราไม่ได้คิดอย่างนั้นก็อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำให้เพื่อนคิดอย่างนั้นลองเอาใจเขามาใส่ใจเราสิอ่ะถึงแม้เขาจะเป็นคนง่ายๆเขาก็มีความนิดสมมุติถ้าทุกคนใส่สีขาวหมดแล้วหนูใส่สีส้มคนเดียวหนูจะรู้สึกยังไงหนูชอบไหม เออฉะนั้นก็อย่าทำกับเพื่อนอย่างนี้เข้าใจไหมอ่าเร็วแล้วทีนี้จะทำยังไงกับอังเนี่ย
อืมพวกเราขอโทษนะ
ใช่ใช่
พวกเราไม่คิดว่าเธอจะคิดมากอะวันหลังเราจะไม่ละเลยความรู้สึกเธออีกแล้วเราขอโทษนะ
ใช่ใช่
อืม ให้อภัยเพื่อนเนาะ
งั้นเดี๋ยวตอนเนี้ยฉันไปเอาสีส้มมาเทใส่ตัวก็ได้จะได้เหมือนเธอ
กินน้ำส้มเดี๋ยวน้ำส้มราดเลยนะ ไม่เป็นไรนี่เด่นดีออกเป็นดาวในหมู่เดือนเอออ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้จะกินอะไรกันเนี่ย
ใช่ อ่ะให้อังเลือกเลย
อ่ะอ่ะเลือกเลือกเอาอะไรคะ
อะไรก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวแม่เลือกให้เลยนะแม่เลือก
ยัง